CIB ผนึกกำลังร่วมกรมทรัพย์สินทางปัญญากวาดล้างสินค้าปลอมภาคเหนือเกือบ สามพัน ชิ้น มูลค่าความเสียหาย สอง ล้านบาท CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ และตัวแทนผู้ปกป้องสิทธิทรัพย์สินทางปัญญาของแบรนด์สินค้า ร่วมกันตรวจค้นทั้งหมด เก้า จุด ในพื้นที่ สาม จังหวัดภาคเหนือ ได้แก่นครสวรรค์ อุตรดิตถ์ และเชียงใหม่สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบ ราย ดำเนินคดีในความผิดฐานเสนอจำหน่าย มีไว้เพื่อจำหน่ายซึ่งสินค้าที่มีเครื่องหมายการค้าปลอม พร้อมตรวจยึดของกลางได้รวมแล้ว สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ชิ้น มูลค่าความเสียหายกว่า สอง ล้านบาท โดยสินค้าที่ตรวจยึดได้เป็นสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าหลากหลายประเภท อาทิสินค้าอุปโภคบริโภค เครื่องมือช่าง เสื้อผ้า กระเป๋าแบรนด์เนม ถุงเท้าแบรนด์เนม ยี่ห้อดังต่างๆโดยตั้งแต่ห้วงระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจปอส ได้ร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่กรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ เปิดปฏิบัติการเชิงรุก ลงพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีการมุ่งเป้าไปในพื้นที่ของเชียงใหม่ ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมาก และเป็นแหล่งสำคัญทางการค้าของภาคเหนือโดยมีการตรวจค้นจับกุม แหล่งจำหน่าย กักเก็บสินค้าปลอม และเครื่องหมายการค้าละเมิดลิขสิทธิ์ที่มีการแพร่ระบาดในพื้นที่ โดยบางแห่งเป็นสถานที่เก็บกัก และมีการเก็บจำ โดยบางแห่ง โดยบางแห่งเป็นสถานที่เก็บสินค้า และมีการจำหน่ายผ่านทางออนไลน์ ส่งขายไปทั่วประเทศ โดยได้มีการขอหมายศาลอนุมัติตรวจค้นทั้งหมด เก้า จุด สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบ ราย รวมถึงของกลางที่มีการยึดมาได้เป็นสินค้า รวมทั้งหมด สองพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ชิ้น มูลค่าความเสียหายกว่า สอง ล้านบาท จากการตรวจสอบพบว่าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานและปลอมสินค้าเครื่องหมายการค้าของผู้อื่น ทางเจ้าหน้าที่จึงได้มีการตรวจสอบไว้ และมีการยึดสินค้าไว้ รวมถึงมีการส่งผู้ต้องหาดำเนินคดีในพื้นที่ต่อไป